สวัสดีครับ FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็ วันนี้ไม่ได้เอาผลออกมาให้ดูนะครับวันนี้ผมลงคลิปไม่ทันเนาะ ต้องขอโทษสมาชิกด้วยเนาะนะครับก็รับแนวทางไปเลยนะครับสำหรับ วันที่เท่าไหร่วันที่25นะครับ วันที่25เดือน9 2567นะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับ วันนี้ผมให้ชุดเดียวนะครับ เอาบนล่างเลยเนาะนะครับเพราะผมลงคลิปไม่ทัน ก็มาดูกันมาดูชุดบนล่างนะครับ มาดูชุดวินก่อนนะครับ3 4 7 8 9กับสำหรับชุดวินลาวพัฒนาวันที่25นะครับ ต้องมาดูเลขเด่น เลขเด่น ผมขาดไปตัวหนึ่งเนาะนะครับ ก็เป็นไม่เป็นไรระวังเลข6เอาไว้นะครับสำหรับเลข9ท่านอาจจะเพิ่มเติมเข้ามาก็ได้เนาะนะครับ เรามาดูเลขเด่นกันนะครับ เลขเด่นผมให้ที่8กับ9นะครับ วันนี้ชอบเลข8นะครับ สำหรับลาวพัฒนา ก็จับ ให้ชุดเดียวเลย จับให้แต่ตัวเน้นเลยนะครับถ้าสมาชิกอยากจับตัวอื่นก็จับในชุดวินนะครับ86 87ครับ86 87ส่วน9ก็จะเป็น96แล้วก็97กับ4ชุด ซึ่ง6ก็มาจากตัว นี้นะครับเลข9กับหัว ครับส่วน9ผมก็จับ96กับ97นะครับ ก็เพิ่มเติมเข้ามาตัวหนึ่งนะครับสำหรับชุดวินนะครับก็จะเป็นเลข6นะครับ เรามาดู3ตัวผมจะจับให้นะครับ 3 7 8นะครับ3 7 8ตัวหนึ่งครับ4 7 8สำหรับ3ตัวนะครับก็ได้ชุดนี้ ส่วนกันเบิ้ล ผมกันเบิ้ลให้2ชุดนะครับก็มี88แล้วก็99สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ก็วันนี้ก็เป็นบนล่างเลยเนาะ ถ้าว่าใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะครับ ครับบนล่าง เรามาดูตัวที่ผมจะเน้นให้นะครับ อันนี้ผมเน้นให้ที่ เลข7กับ เน้นให้เลข8นะครับ ก็8ก็มีทั้งหมด2ชุดนะครับ มี86กับ87 86กับ87ชอบมากที่สุดก็คือตัวนี้นะครับ7887นะครับ ส่วน3ตัวนะครับ3ตัวผมจับให้ตัวนี้เลยนะครับ3ตัว ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้ก็เป็นชุดบนล่างนะครับเพราะวันนี้รีบลงคลิปเนาะ เพราะผมลงไม่ทันนะครับ กลัวไม่ทันเวลาเนาะ กว่าจะอัดคลิป ก็จะละกว่าจะโหลดนะครับก็ใช้เวลานิดนึงนะครับอันนี้ก็ลง ให้เป็นชุดบนล่างนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนาในวันที่ 25 เดือน 9 พ.ศ. 2567 นะครับชุดวิน 3478 34789 นะครับก็เติม 6 เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ หรือว่าท่านจะจับตามนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องเอาเข้าไปนะครับ จะจับ 5 ตัวหรือจับ 6 ตัวถ้าจับ 6 ตัวเอา 6 เข้าไปนะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับเลขเด่นผมให้ที่ 8 กับ 9 นะครับก็เน้นให้ที่ 8 ก็เป็นชุดบนล่างนะครับส่วนตัวเจาะนะครับมี 86 กับ 87 96 97 นะครับส่วนกันเบิ้ลก็มี 88 กับ 99 นะครับ ส่วนเลข 3 ตัวนะครับก็เป็นชุดนี้เลยนะครับ3ครับเลข 3 7 8ครับ3 7 8 ตัวเน้นนะครับส่วนตัวรองก็จะเป็น4 7นะครับ4 7 8ครับใต้นี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โชคดีในวันที่ 25 เดือน 9 พ.ศ. 2567 นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับแนวทางก็มาจากการคิดการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่น นะครับจาก 0 ถึง 9 ก็คัดให้เหลืออยู่แค่ 2 ตัวนะครับที่มีโอกาสมา มากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นนะครับการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะว่าเราไม่ทราบนะครับว่าผลจะออกอะไรนะครับ ก็ขอให้สมาชิก FC และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเพราะแนวทางเป็นการวิเคราะห์ตัวเลขเท่านั้นนะครับแต่ก็มีทั้งเข้ามีทั้งหลุด ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับโชคดีกันนะครับสำหรับวันที่ 25 ครับเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ